การอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกิจพลเดชวิสัย คนเราอะนะ คนที่เล่น YouTube เล่น Facebook เล่น TikTok อะนะ ถ้าไม่ดังไม่เป็นไร ถ้าพอดังเผลอๆดังฟุกดัง หรือยังไงก็ตาม แล้วก็หลงว่าตัวเองมีแฟนคลับเยอะ หลงว่าตัวเองมีชื่อเสียง ความวิบัติชิบหายจะเข้ามาเยือน ไม่ช้าก็เร็ว ผมเห็นพวกอินฟูหลายๆคน ที่แม่งคิดว่าตัวเองแม่งเจ๋ง ตัวเองแม่งเก่ง อยู่ในโลกเสมือนจริง มีคนมาดูเป็นหมื่นเป็นแสน ไลฟ์สดแต่ละทีคุณดูเป็นหมื่นคน ไอ้พวกนี้ถ้าจิตใจพื้นฐานจิตใจแม่งไม่ดีนะ ดังได้ดับได้ผมจะบอกให้ นี่เป็นประสบการณ์ของอีกคนหนึ่งคือดำดง ดำดงคือใครอะดำดงก็คือนางเอกลิเกอะแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นตลก แล้วก็ดังพริบตาเดียวดังเพราะเขาอยู่กับคณะดังแล้ว ตอนเป็นพระเอกลิเกก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วมันเป็นยังไงดำดงเนี่ย มันก็ไลฟ์สดตามภาษาเขาอะนะคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีคนมาป่วน มีคนมาบอก มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังอ่ะ ก็มีเอาเป็นก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังไอ้ดำดงก็ตอบไปว่ายังไม่มีอันนี้ก็มีแฟนคือแม่งกวนตีนน่ะไอ้คนที่พิมพ์อะแล้วไอ้ดำดงนี่มันก็โมโหไงมันก็บอกไม่มีแล้วมันก็ด่าไป ว่ามันเป็นเรื่องอะไรอ่ะ คือไม่มีอะไรทำหรือไงอ่ะเป็นญาติเป็นอะไรก็ไม่ใช่อะไรเนี่ยแค่เนี้ยมันแค่เนี้ยโอ้โหคลิปแค่เนี้ยออกแม่งทุกสื่อเลยอ่ะเหมือนกับไอ้ดำดงเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวเป็นคนพูดจาแบบไม่ให้เกียรติแฟนคลับอะไรทำนองนี้ โอ้โห ต้องออกมาร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายหาเหวอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเว้ย มึงต้องระวังตัว ใครเขามาถามอะไรมึงไม่ต้องตอบทุกคำถามก็ได้ มึงก็ปล่อยผ่านไปได้กูเคยสอนคนคนหนึ่งนะ แล้วแม่งมาด่ากูตอนนี้แม่งก็รีบดิ่ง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 ลงแหละเอาจริง ไม่เชื่อกูอ่ะ กูสอนกูเป็นอาจารย์ กูมีจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ เข้าใจป่ะ กูชอบสั่งสอนคน กูมีลูกศิษย์ลูกหา กูก็พยายามอยากจะสั่งสอนคน ที่กูสั่งสอนพวกมึงอ่ะ กูไม่ได้ส้นตีนส้นมือเหี้ยอะไรเลย ปกติกูเป็นวิทยากรกูต้องได้เงิน นี่กูสั่งสอนมึงฟรีๆบอกว่าอย่าไปดู คนเขาพิมพ์มาเนี่ยอะไรอย่าไปตอบโต้อย่าไปอ่านก็ปล่อยผ่านไปใครเขาพูดดีๆมาก็โอ้ดีครับอะไรครับใครเขาด่ามา ก็ปล่อยแม่งไปของผมมีเยอะแรกๆอ่ะด่าไอ้ดำมั่งไอ้ควายมั่งไอ้ด็อกมั่งอะไรเยอะแยะหมดเลย ใช่ป่ะเราอ่านเราก็ปล่อยผ่านไปถามว่าโกรธไหมโกรธก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านไปแต่ตอนนี้แม่งไม่โกรธแล้วเพราะว่าไอ้ทุกคนน่ะ ที่เข้ามาดูเราอ่ะ แม้มันจะมาด่าเรามันคือแฟนคลับเราอ่ะมันเป็นผู้มีพระคุณกับเราอ่ะ ใช่ป่ะถ้ามันไม่ดูแล้วมันจะมาด่าเราได้ไงวะ โอ้ นั่นแหละเป็นประสบการณ์นะดำดงนะ เธอเพิ่งดังนะ และเธอดังมาแบบฟุกๆนะ เธอต้องรักษามาตรฐานนี้แล้วก็ไอ้พี่เลี้ยงไอ้หัวหน้าคณะเนี่ยมันเก่ง หรือทีมที่ดูแลก็ทำจัดแจงหน่อยมีการประชุมมีการอบรมหน่อยเพราะมันจะได้ดังไปยาวๆ ไอ้ดำดงนี่มันคือใครอ่ะมันเขาคือนุ่นอานิสาพันรอดอ่ะ เป็นนางเอกลิเกนะชื่อว่าเนตรชนกเพชรวิเชียร เป็นคนโคราชจบวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานะจบนาฏศิลป์นะไม่ได้ธรรมดานะเป็นเด็กที่มีความรู้นะ เล่นลิเกตั้งแต่อายุ10 ขวบอ่ะ แล้วก็เติบโตมากับกินนอนอยู่กินกับครอบครัวลิเกเลยเพราะก็ครอบครัวแกเป็นเธอเป็นลิเกไง พ่อแม่มีคณะลิเกเป็นของตัวเอง สอนรักเพชรพิเชียรเพชรวิเชียร เธอเป็นเบอร์ต้นๆของโคราช เธอฝึกฝนเล่นลิเกมาตั้งแต่บัดนั้น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะศรรามน้ำเพชรตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ศรรามน้ำเพชรคิวแม่งไม่มี แต่ผมอยากจะจัดงานวันเกิดนะ จะหมดกี่แสนก็ไม่ว่ากูจะจัดเนี่ยวันเกิดกูให้ตรงวันเกิดกูไม่มีคิวครับ ไม่มีคิวจริงๆ มันดังมากจริงแม่งดังกว่าสมัยชัยยาวิเชียรสายกุ้งสุธิราชอีกนะมันดังระเบิดเลยตอนนี้มันเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะไอ้ศรรามน้ำเพชรเนี่ย ไอ้ดำดงเนี่ยมันเป็นนางเอก แล้วไงต่อ แล้วปรากฏว่า มันก็มีแม่ยก ติดตาม แล้ววันหนึ่งคือไอ้ดำดงเนี่ยคำว่าดำดงเนี่ยดำดงมาจากตัวละครในลิเก เรื่องสาบซ่อนรัก นางเอกโดนผลักตกลงไปในมหาสมุทรด้วยแรงริษยา และเมื่อตกลงไปยังใต้บาดาลก็ถูกองค์พญานาค ไม่ได้ถูกเลย องค์พญานาคได้ช่วยชีวิตเอาไว้ก่อนที่จะนำเธอขึ้นมายังเมืองมนุษย์อีกครั้งหนึ่งหรือว่าตกเหวไปปุ๊บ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 โดนความริษยาปุ๊บปุ๊บปุ๊บองค์พญานาค ช่วยเหลือแล้วก็เอาขึ้นมาบนโลกมนุษย์พร้อมทั้งอาบน้ำว่านยาให้ นางเอกเนี่ยแล้วกลายเป็นดำดงแล้วออกมาตามหารักแท้โดย ไม่ต้องมาโดนปองร้ายอาบ เขา เอาอาบน้ำว่าน น้ำว่านยาทำให้ตัวแม่งดำๆนึกออกปะให้ขี้เหร่คือคนขี้เหร่แม่งจะปลอดภัยเข้าใจป่ะถ้าคนสวยมันจะไม่ปลอดภัย องค์พญานาคเขาก็มีกุศโลบายอย่างนั้นก็ทำมา แล้วปรากฏว่าวันหนึ่ง ลิเกของ ศรรามเนี่ยก็แสดงอยู่ นะสาบซ่อนรักแล้วคนที่เล่นเป็นดำดงเนี่ย ไม่ได้มาเล่น อยู่ๆคนมันจะดังเห็นป่ะไม่มาเล่นไอ้นู่นอนิสานี่ก็จึงอาสานะอาสาดูไอ้นั่นเองหนูเล่นเองก็ไปเล่นปรากฏว่า เกิดเลย หนึ่งความสามารถของเธอด้วย นะเธอจะเป็นสายฮาจะเป็นน่ารักจะเป็นแบบทำตัวแบบโอ้โหมันโดนอ่ะ เกิดเลยตั้งแต่บัดนั้นเนี่ยไอคนที่จะเล่นดำดง คนตัวจริงเนี่ยมันก็คงจะเสียดายแต่ถ้ามันเป็นมันก็อาจจะไม่ดังก็ได้ ก็ดังมาโดยตลอดเลย แล้วมันทาหน้าทาตาดูน่าเกลียดเห็นปะแต่จริงๆมันเป็นนางเอกนะดำดงเนี่ยเป็นนางเอกนุ่นอนิสาเป็นเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้อง ก็ระวังเนื้อระวังตัวไว้นิดนึงนะเวลาจะพูดจาปาอะไรออกมาจะพิมพ์อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเล่นมันมากหรอกไอ้ TikTok Facebook YouTube อะไรเนี่ยโซเชียลและไอ้การทำสดเนี่ย ไลฟ์สดเนี่ยมันก็อันตรายเอาจริงถ้าเราต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่นะ ดำดงนะ อ่ะยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจ ให้เธอ นะครับผม ซึ่งสือคาถาตำราพลิกชีวิตนะครับผมขายเล่มละ290 บาทรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ สายมูเตลู พิธีกรรมพิธีการต่างๆองค์เทพเจ้าองค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแล้วเงินก็ไปเข้ากองทุนอิสรพลครับ ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดเงินที่ไม่ได้มาก็มาทำบุญด้วย นะ ตอนนี้ผมนั่งไลฟ์อยู่เนี่ยหมามันก็เดินไปเดินมาบางทีก็เดินผ่านมั่ง มันก็รอกินอาหารเย็นครับผม อ่ะ ติดต่อผมได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ แล้ววันนี้ผมไปออกบูธที่สวนชมน่านนะ9 ถึง 15 เมษายนพิษณุโลกผมเอากระถางไปขายครับ กระถางแคนตัสนะ อันนี้ใบละ220 บาท ใช้เวลาทำ3 ชั่วโมงมันไม่ได้กระถางธรรมดาครับมันเป็นงานศิลปะ ไปออกบูธแต่ขายแม่งไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็ออกมา3 ปีแล้ว ขายไม่ได้ไม่เป็นไร เราได้เป็นซึมซับไปรู้ว่า ไอ้แผงข้างๆร้านข้างๆมันขายได้ไม่ได้แล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงกันโดยคนที่มาซื้อของคนที่ขายของด้วยกันไม่รู้ว่าผมคือใครก็นึกว่าผมเป็นพ่อค้า กระจอกกระจอกธรรมดา เทศกิจแม่งยังเคยไล่ผมเลย เทศกิจของเทศบาลเนี่ยแม่งไม่รู้จักผมก็ไม่เป็นไร ผมชอบ แบบนี้ดีที่สุดทำให้เรารู้จักชีวิต ให้รู้จักสังคมมากขึ้น โอเค ไปช่วยซื้อกันด้วยว่าไปคุยกันด้วย ชอบกันจังรักกันจัง ส่งดอกไม้กันจัง ผมขายของแม่งไม่มีใครโผล่หัวไปเลย พูดถึงคนที่อยู่พิษณุโลกนะ ก็ไม่รู้ว่าจะรักภาษาหอกอะไรกันนะครับผมอ้าว บ่นแม่งอะ <laughs> ถ้าดูในช่อง YouTube นะครับกริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยดูโฆษณาด้วย ก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน